เดี๋ยวเพิร์กช่วยเพื่อนนะ
อืม ไอ้อามกินเหรอ
ไม่ใช่กู กูไม่กินขนมตอนดึก ไม่ใช่อะไรไม่มีเงินซื้อ
มึงเอาไปเลี้ยงสาวบนไงแอมใครๆก็พูด
เฮ้ย เฮ้ยเอ้ย
ชาบูเนี่ยชาบูเนี่ยบ่อยเลย
เอ้ยไม่ไม่ไม่
เนี่ยกูเอาปาร์ตี้เลือดสาดไป
ไอเต่าเหรอ
มึงไม่ควรกินยัดไหมเข้าใจป่ะคนอื่นนั้นหิวอ่ะโห
<laughs>
ด่านที่ไหนวะ
ยังมืดด่านยังมืดกุหลาบที่จืดจางบึงแบ็ควอเตอร์
ไม่กระเทียนะฮะแม่งอย่าง
กูขออย่าไปเจอ กูขออย่าเจอเจ้าของด่านเลย
สว่าง
안녕하세요
ว่าไง
อย่าเจอเจ้าของนะ
โอ้ยจะเอ้ย
เฮ้ยขวางทางเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเจอเจอเหี้ยงวะ
ตัวอะไรตัวอะไร
โมโหดีมันตึง
อะ
หรือฮาเปิกนั่นแม่ไง
อ๋อมันตึง
อีโมนิชั่น
เปิก เออเปิก
นิมิต <coughs> คุณได้เห็นนิมิต
เปิกมองแถบอะแล้วมีไหนวะ
อุ้ยชิบ
เอ้า
ตัวอะไรวะ
หายแล้ว
วินวอล์กฮัลโหล
ตัวอะไรอาม
กูไม่ได้เจอแต่กูทำเครื่องพัง วินวอล์กเหรอ
เออมันไต่หัว
อืมวินวอล์กวินวอล์ก
โอ้ฮะจุ
เลยฮะ
ฮะจุกวินวอล์กไม่ค่อยได้ซะด้วยที
มันมา มันมาอันนี้ กูถอนเสามัน
กูไปหาหีบเปิดกัน
ฮะอะไรนะไฮฮีว่าอะไรโอ้
หาหีบเปิด
อ๋อ อืม
กูถอนเสานะทุกคนแก้อันนี้ไปเลย
ถอนไป
ให้เห็นให้เห็นโทเทมโทเทมเนี่ยมั้งวะ
ถอน
เอ๊ะ
เฮ้ยเข้าหลังเข้าหลังใครแน่โดนละ
โหใครเข้าเรือน่ะ
กูเหรอ
แต่คนใส่เสื้อแก้วอะ
กูเนี่ย
<laughs>
<laughs> มันไม่เห็นกูอ่ะแล้วมันต้องแต้งอะไรวะ
วี พี น่าจะบ้านเล็กมั้ง
มันต้องแต้งใครวะ
อืม
ไม่เห็นกูเนี่ย
วี พี น่าจะอยู่บ้านเล็กเพราะว่าเรือไม่มี
มันมันต้องแทงลูกหรือเปล่า
ไปได้ปั่นไฟแหละ
ปั่นเลยปั่นเลย ในเวลาละ
เห็นคนถอนเสาอยู่แถวนี้ว่ะ
หายไปไหนไม่รู้อะไม่เห็นเลย
วี พี น่าจะอยู่บ้านเล็ก
โอ้โหเสียงตีนแบบอย่างดัง
เฮ้ยพวกนายอย่าเพิ่งถอนสายให้มากให้มาก เฮ้ย มันอยู่ตรงเรือใหญ่
<laughs>
อืม มันไม่
เรือของพ่อ
ไอ้เปิร์กนี่มันมองสี่สิบห้าองศามาวะ
เรือยอชต์เรือยอชต์ แปลกใครวะเนี่ย
อืม
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย โหตีรัวๆเลย
ลากไปไกลๆ
กูปั่นอยู่เรือเนี่ย
อ้าวเรือยอชต์อะนะเมื่อกี้ไปเรือยอชต์ไม่ไปไหนแล้ว
ครับปั่นอยู่ข้างๆแอม
เอาเปิร์กเห็นเพื่อนมันเหรอพี่เตา
ชอบอยู่กับเพื่อนมา
โอ้เสียไม้ไปสองอันแล้วเนี่ย
เฮ้ยมึงเปไม้เกิน
เปย์อะไรโดนไล่
เพื่อนลำบาก
ตี
เกิน
ตี
มึงวิ่งวนสักหน่อย
ที่เป็นนักร้องปะ
วิ่งวนสักหน่อยอ่ะ
อะไรวะ
วนแล้ว
ให้มันไม่โดนตี
ก็จะโดนตีก็เลยต้องเปย์ไงบ้าจำเป็นแล้วไหม
อะไรวะ
มีไม้ตรงเอ่อตรงบ้านอะเล่นไปแล้ว เอ้ยบ้านยังยังไม่ได้เล่นบ้านยังไม่ได้เล่นแต่ตรงใกล้ๆไม้อะเล่นไปแล้วสอง
กูเดินมาถึงปุ๊บเสร็จพอดีเนี่ย
ใช้ไปแล้วสองอันเนอร์เพื่อน
เนี่ยเป็นไง
คือได้จี้เลย
บอกแล้ว
เนี่ยไม่โทเทมแถวนี้อันแอมมันขึ้นตึงๆแห่ๆมาเจอ
คือบ้าน คือบ้านเล็กอ่ะพยายามวนให้ได้หลายๆรอบแล้วค่อยใช้
ไม่ได้ใช้
เสียงดัง เดี๋ยวมันวิ่งวิ่งไล่กันตรงนี้เลยนี่หว่า
เสาหลักมาแล้ว
ขึ้นไปไม่ได้ฮัลโหล
นี่ไงโทเทมมันโทเทมธรรมดา
ก็ถอนไปดิถอนไปเลยถอนไปเลยถอนไปให้หมด
ขอไปเลยเออการมันมีโนวันการมันมีโนวันถ้ามันมีโนวันแล้วไม่มีโทเทมมันก็แย่
ตอนเอาเต็ม แย่ที่เอามือเอานิ้วไป
นั่นมันแย่
ไปแย่
อันนั้นมันเย
อ่ะคิดไม่ออก
มันมองหน้ากูอะเชี่ยเหมือนในเต่าจะหลุด
ที่เอาที่เอาไว้เป่า
มันมันแปล
ที่เอาไว้บีบ
มันไอ้ เต่าระวังเต่า
ฮะ
มันแตร
<laughs>
มันเห็นกูถอนโทเทมไหมสัสแล้วมันก็มองหน้ากูแล้วมันก็ ลงมาหาไม่ได้
ที่เอาไว้จับปลาแล้วเอาไว้ทอด
นั่นมันแห
เฮ้ย มาม่า นั่นแม่
มันเห็นฮาไอ้สัส
นี่ใครวะ
ไป
ไปช่วยเต่าก่อน
มิสเตอร์เจเหรอ
คือที่อื่นมีเขาเล่นอะไรกันเนี่ย
มันหลุดไหมหรือว่าไง
บรรลุมันตัวอยู่
กูเต่า
เฮ้ยเอาต่อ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 ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กต่อป๊อกแป๊กต่อ
ทำดิอาร์มกูกำลังค้นค้นกล่อง
เฮ้ย
ทำ quest ทำ
อ๋อเต่าวิ่งอยู่แถวนี้เหรอ
เฮ้ย นายทำไมทำงี้อ่ะ
กูทำ quest ไอ้สัสกูทำ quest กูไปช่วย
เต่าเอ้ยไอ้เจทำ quest อะไรอะ
กูทำ quest เปิดเปิดหีบเนี่ยเหลือกล่องเดียวเหลือเหลือหีบเดียวเนี่ย
เปิดหีบหนี เฮ้ยมีคนนอนเจเจรีบมาปั่นเดี๋ยวไปช่วยมัน
เฮ้ย
มันนอนแล้วไม่ต้องปิ๊กปุ้งปิ๊กแป้งแล้ว
ให้มันรำคาญเดี๋ยวมันจะมาเอ้ยนี่มีกล่อง หนึ่งเฟสแรกใช่ไหม
อืม
ไม้ตัวนี้แม่งล้มต่อหน้าต่อตาเอาเลย
ร้องแล้ว
ตัวอื่นแม่งมาไปเลยไม่ให้หาฮาหา
เรียกมันมาเรียกมาเรียกมามันมาไหมเต๋ามันมาไหมเต๋า
โอ้โห มันไม่ใช่เขาอ้างไอ้เจ
เฮ้ยกูพูดจริงกูพยายามกดพูด มันมาไหมเต๋า เย็นนี่ไม่พูดด้วยนะ
มาเห็นไง
<laughs>
อาชีพปั่นอยู่ใช่ไหม
อืมจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
กลับมากลับมา
อาร์มเดี๋ยวกูจุกเองถ้ามันมามึงไปช่วยเลย
โอเคงั้นกูไปมึงเปิดกล่องก่อนเปิดหีบ
มัน เปิดหีบก่อนจะได้เสร็จสักที
มันเฝ้าไอ
เหมือนไม่หายเขามาเจอ้เจอแม่งเจอใกล้หา
มันเฝ้านะ
ชี้มึงปั่นเลย
ปั่นเสร็จแล้ว
เดี๋ยวกูจัดการเองอ๋อเสร็จแล้วเหรอ
เอามึงไม่น่ารีบปั่นเสร็จเลย เก้าเก้ามันไม่ได้เหรอ
ตรงหามีท่อเพื่อน
เพื่อนซวยรู้เปล่า มันมีรางวัลขึ้นมาได้จบเลยนะเว้ย
สนุก
คือ
เอา
ภารกิจช่วยเต๋านี่จบ
บันเทิง คอนเทนต์เนี่ยคอนเทนต์ได้แก่ชีวิต
เฮนะเว้ย
มึงอย่าย่องมาทำเที่ยงเนี่ย
มึงย่องทำไมมึงวิ่งเลยอาม ด่วน
มันมาแล้ว
เนี่ย ตีใครมึงตีใครเอาดิ
เฮ้ย
ตีกิ้งไม่ได้วะ
เออแหละ
มาทางนี้ตรงมาตรงมาตรงมาประตูประตูมีแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วรอ
โอเคไม่มีไม่มีโนวันไม่มีโนวัน เปิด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 ประตูเปิดประตู
มันตามกูมันตามกู
รอ รอรอมามา
ประตูประตูอยู่ไหนวะ โอเคเจอประตูแล้ว
ตรงที่เสร็จตะเกียตรงที่เสร็จตะเกีย
ประตูอยู่หลังมึงนะ
วัวชั่ววัวชั่วอืม อ้าวหลุดดิหลุดดิ เอ้า
ต่อประตูอยู่ข้างหลัง
หลุดก็เหี้ยละ
อามเดี๋ยวกูไปแทงให้วิ่งวิ่งวิ่งยาวมาทางเมื่อกี้ที่พวกมึงโดนดึงอ่ะ ลุกกลับมาได้ไหมเดี๋ยวกูไปรับให้หนึ่งถึงที ลงมาลงมาลงมา ยาวไปประตูเลย
เออ เคโอ
เปิดแล้วนะจะเปิดแล้วนะ
ไปเลยไปเลย
รอถึงค่อยเปิดก็ได้ ไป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 
ฝากด้วยนะเจเทคท็อปมาสเตอร์
ไอ้อาร์มตรงมาตรงมานี่นี่นี่ตรงมานี่เลี้ยวซ้ายขวาขวาไอ้อาร์ม
ตรงอยู่ตรงอยู่
ขวาไออาร์มึงไปทำไมทางนู้น
ขวาไอ้สัตว์
เอ้า
มันมันมาล่อกูแล้วเดี๋ยวเออ
ไออาร์มึงไปผิดทางไอ้สัสไอ้ที่แล้วกูก็มาโดนตีฟรีหนึ่งที
เปิดเลยต่อต่อเปิดเลย
ไปรับแทนไออาร์ม
ไอ้
มันมาเห็นคิดว่าแอมมาตามแล้ว
เฮ้ยใครก็ได้
ปล่อยดิ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ปล่อยดิปล่อย
แอ
เฮ้ย
ดิปล่อยปล่อยปล่อยเจ
มกลับไปแอม
ทางเลย
เจปล่อย
ฮัลโหล
บอกมาดิบอกมาดิ
บอกกับเฮียแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ
ไปบล็อกไปบล็อกไปบล็อกกู้ฮิวเองไปบล็อกไปบล็อกไปบล็อก
ย
มาได้
เฮ้ยบล็อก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 เป็นหมาเลย
ไกลๆอ่ะ
บล็อกไม่ให้มันเนี่ยบล็อก
เออ
ไกลไหมไกลไหมไกลไหม
วิ่งไม่ทัน
ไกลไหม วิ่งไปไหน
วิ่งไม่ทันไอ้ติด
เอ้ยติดกันไอ้เฮีย
อะไรวะ
เสามีซ้ายมือบอกไปมาห้องห้องบนแบบรุ่นแอม
เอ้า เฮ้ยหลุดหลุดไหมอ่ะ
หลุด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 
เดี๋ยวกูรับให้เดี๋ยวกูรับวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
เร็วเร็วเร็วเอาต่อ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 กันเรื่อยๆเร็ว
ตัวกูวิ่งอย่างช้าเลย
สัตว์มึงไม่
ต่อกัน
มึงไม่ต้อง มึงไม่ต้องหลงทางแล้วไอ้สัตว์เหี้ยไม่ดูประตูหาเหวอะไรเลย
ขวาขวาเอาไปตรง
อ่า
อ่ะทำไมมาดิ อุ้ยอุ้ย
<laughs> นักเลงลงมาเย้
ไอ้เหี้ยเต๋าวิ่งตามฆาตกร
เย้เย้เย้
มึงออกมาไอ้
อย่าได้แต้ม
เดี๋ยวนี้
ฟันนั้นสักทีได้ ไม่ยอมฟันให้สักที
เย้ Game นี้ได้ปั่นอยู่เครื่องเดียวโอ้ เออ
มึงยังปั่นกันนะกูก็ปั่นเครื่องเดียวแล้วกูก็วิ่งยาวเลยเนี่ย